อืม มะนาวเปรี้ยวจี๊ด อืมแต่ชอบจัง หน้าเหี่ยวมาแล้ว เห็ดแชมปิญองน้ำตาลนะคะนี่ อืมร่วง ดูดูไปแล้ว เหมือนเห็ดเผาะบ้านเราเลยนะ เห็ดแชมปิญองน้ำตาลจ้ะ เหมือนเห็ดเผาะเลยนะ
กุ๊กกู จุงกะแมวบางปนกรุบกรุบเคนียเจียเราสนุกสุขสบายนะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกๆคนนะคะ พบกับ ช่อง Life in French สาวตาพาแซบ มาแล้วค่ะมาแล้ววันนี้ดูสาวตาพาแซบอะไร <laughs> นี่ ลาบจ้ะ ลาบหมึกสายใส่วุ้นเส้นด้วยจ้ะเด้อ เอ่อ ลงวิธีทำให้แล้วน้อยจ้าคลิปที่แล้วคลิปนี้เรามาแซ่บกับสาวตาด้วยจ้าวันนี้ไม่ได้อยู่บ้านนะคะทุลักทุเลหน่อยนะคะวันนี้อยู่บ้านเพื่อนค่ะ <laughs> ที่รองจานก็เอาหม้อรองด้วยจ้ะเด้อไม่เป็นไรเนาะจ้าเอาละจ้ามาแซ่บๆกับสาวตานะคะเอาละจ้าก่อนจะแซ่บเหมือนเคยนะจ๊ะถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ้งปิ้งปิ้งนะคะจะได้ไม่พลาด คลิปเด็ดๆความแซ่บในแบบสาวตาหรือว่าคลิปต่อๆไปของสาวตานะจ๊ะมาจ้าแซ่บๆกับสาวตาจ้ะเอาเลยซอยเลยรออะไรคะสำหรับผักมีวันนี้นะจ๊ะ ดำๆนี่คือเห็ดด้วยจ้ะเห็ดแชมปิญอง แล้วก็เห็ดนางรมลวกจ้ะ อืมไม่ใช่ลวกนึ่งจ้ะ มะนาวผักชีผักสลัด มะเขือเทศ เรดิช ถั่วแขก มาเด้อ แซ่บๆจ้า อืม สุดยอดเลย ลาบลาบลาบ สาวตาว่าใส่วุ้นเส้นน้อยหน่อยนะมันเยอะจัง สงสัยมันจะอืด กว่าจะหาที่ กว่าจะหาที่ ลง <laughs> ถ่ายคลิปได้นะจ๊ะ อืม อืม มะนาว มะนาวเลมอน เปรี้ยวจี๊ด แต่ชอบมากๆเลยจ้า อืม อืม เด็ด สองตามากๆเลยจ้า วุ้นเส้นเหนียวดีจังเลย อืม เห็ดแชมปิญองน้ำตาลนะคะนี่ อืมร่วง จะเรียกว่าเห็ดกระดุมก็ได้เลย อืม อืม ไม่พ้นมือละ มาจ้าทุกคนแซ่บๆกับสาวตาเด้อ อืม มีเห็ดร่วงอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> ถั่วแขกจ้ะ กุ้งเด้ง อืม มะนาวเปรี้ยวจี๊ด อืม แต่ชอบจัง หน้าเหี่ยวมาแล้ว <laughs> ยอมรับสภาพจ้ะ อืม เปรี้ยวจริงๆแต่ชอบ อืม ดูดูไปแล้ว เหมือนเห็ดเผาะบ้านเราเลยเนาะ เห็ดแชมปิญองน้ำตาลจ้ะ เหมือนเห็ดเผาะเลยเนาะ ฟังเสียงเคี้ยว กรุบกรุบกรอบกรอบ ได้เหมือนกันนะคะ เอาเลยจ้า เดี๋ยวสาวตา ต้องเก็บไว้กินต่อเลยจ้ะ เพราะว่าวันนี้สาวตาไม่ได้อยู่บ้านเด้อ อยู่บ้านเพื่อน เกรงใจจ้ะ <laughs> เดี๋ยว เกรงใจเพราะอะไร โทษทีค่ะ พูดตัดบท เกรงใจเพราะอะไร เพราะว่า ช่วงที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย เพื่อนๆออกไปข้างนอกกันหมดเลยจ้ะ เขาปล่อยให้สาวตา ถ่ายคลิปอยู่คนเดียวแล้วก็ ปิดเสียงทีวีปิดอะไรหมดเลย เดี๋ยวมีเสียงรบกวนนะ <laughs> เอาเลยจ้า แค่นี้นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจสาวตาเสมอมา ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะคะ และ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาก็ ยินดีต้อนรับทุกคนจ้า ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่อง Subscribe ให้สาวตาน้ำเลยจ้า เอาละจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า อืม ทนไม่ได้ต้องเอา <laughs> ไม่ใช่เอา โซยต่ออีกนิดนึงเนาะ อู้ <laughs> อู้